สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันนางสุวรรณี ณ พัทลุงนะคะ จะมานำเสนอเรื่องผลิตภัณฑ์กะลาตาเดียวค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์เดิมนี้ได้รับการสนับสนุนจากอุตสาหกรรมภาคสิบซึ่งมีสินค้าอยู่ด้านหลัง ซึ่งเคยพัฒนาเมื่อปีพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบมานะคะ ตอนนี้ก็มาเพิ่มการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์กะลาตาเดียว ซึ่งเป็นสายมูค่ะ ซึ่งมีทั้งหมดสามชนิดก็คือ หินเกตสีเขียวเป็นการเสริมดวงชะตานะคะบำบัดร่างกายซึ่งมีความปวดเมื่อยในความเชื่อของกะลาตาเดียวนะคะ แล้วก็มีหิน โรสฟอร์ส เกี่ยวกับความรัก ความเสน่หาของสาวๆนะคะ แล้วก็มีหินความมารินหินเมตตาสำหรับผู้สูงวัยนะคะ เพราะฉะนั้นมีทุกกลุ่มลูกค้านะคะที่จะมาเลือกซื้อได้นะคะ แต่เมื่อก่อนนี้ใช้เป็นเชือกเทียนค่ะ ปัจจุบันเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมก็นำผลิตภัณฑ์ของเชือกกล้วยมาผสมผสานนะคะ เพื่อทำให้ สัมพันธ์กับปัจจุบันรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ เชือกกล้วยจาก กล้วยตานีค่ะ ซึ่งเรามีประโยชน์จากตั้งแต่ใบต้นแล้วก็ เชือกสามารถจะเอามาทำสายสร้อยนะคะ ถ้ายังไงสนใจก็ที่ทิวธารานะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะป้าแดงนะคะ